เมื่อน้ำลด นี่มันก็ผุดความเจริญสะดุดใครฉุดก็ไม่ฟัง เมื่อผู้นำที่มีปัญญากูแด่สตางค์ใครพูดอะไรก็ไม่เคยฟังแล้วจะหาสตางค์ได้อย่างไร กู้นี้กู้แล้วก็กู้อีกรัฐบาลกระเป๋าขีกฟังอีกก็น่าชัง ข่าวว่าจะให้ชาวฝรั่งมาซื้อที่ดินได้หนึ่งรังคงไม่ไหวแล้วกระมัง แล้วลูกหลานผู้มันไม่มีสตังค์จะหันหน้าหันหลังเอาความหวังฝากกับใคร โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วประเทศไทยของเรารัฐบาลก็ไม่เบาจะนำข้าวฝรั่งดอง พวกคนกินเขากำลังจับจ้องจะเอาที่ดินไปเป็นเจ้าของแล้วพี่น้องไทยจะอยู่อย่างไร จงหยุดสร้างความจะไหลบริหารชาติไม่ไหวให้ลาออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยให้ลาออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยให้ลาออกไปเลย Get out Get out Get out.